หลังจบเกมการแข่งขันปทุมธานี 6 แดงชิงแชมป์โลก 2023 ปทุมธานี Six Red World Championship 2023 โดยในรอบชิงชนะเลิศ ดิงจุนฮุยจากประเทศจีนเอาชนะ F1 เทพชัยยาอุ่นหนูของไทยไปด้วย 8-6 เฟรม ซึ่ง F1 ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศเป็นครั้งที่ 2 จากที่เคยได้ตำแหน่งเมื่อปี 2017 ได้รับเงินรางวัลรองชนะเลิศกลับบ้านจำนวน 1,300,000 บาท F1 เทพชัยยาอุ่นหนูเปิดเผยว่า ผมเป็นรองดิงจุนฮุยด้วยสถิติที่พบกัน 4 ครั้งก่อนหน้านี้ เคยชนะแค่ครั้งเดียว แล้วมารายการนี้ผมไม่มีอะไรจะเสีย และเล่นท่ามกลางคนไทยทุกคนที่มาเชียร์ ซึ่งจริงๆ ผมอาจจะได้เปรียบมากกว่าด้วยซ้ำแต่ก็ทำเต็มที่แล้ว ส่วนจุดเปลี่ยนเป็นตอนลูกดำในเฟรมสุดท้าย จริง ๆ มันไม่ยาก แต่ผมไปเล็งหนาเอง คิดว่าลูกจะออกไปทางขวาคล้ายๆกับเกมเมื่อวานที่พบกับฮอสเซน ซึ่งผมคิดว่าลูกดำมันจะเบี้ยว ผมเลยแทงเผื่อ แทงหนากว่าเหลี่ยมมัน มันเลยไม่ออกไปตามที่คิด ส่วนความรู้สึกตอนนี้เป็นอาการเสียดายมากกว่าไม่ได้เสียใจ เพราะว่าเข้ามาถึงรอบชิงในการเล่นในบ้านมันเป็นโอกาสที่ดี เป็นโอกาสที่หายาก และหวังว่าจะสามารถเข้ารอบชิงได้อีกในปีหน้า อยากจะบอกกับคนไทยว่าวันนี้ผมเต็มที่แล้ว เสียดายที่ไม่ได้เล่นเฟรมชิง และถ้าเล่นเฟรมชิง อะไรก็เกิดขึ้นได้ 50-50 ขออภัยท่านผู้ที่ตามมาเชียร์และคนไทยทุกคน ยังไงปีหน้าผมจะกลับมาเล่นใหม่ให้ดีกว่าเดิม